อยากพูดเก่งอยากพูดคล่องต้องฝึกคิดในหัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ชวนทุกคนมาฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษกันโดยวิธีการที่เราจะฝึกคิดในหัวให้เป็นภาษาอังกฤษโอเคนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับแว็บแรกคือคำว่าอะไรครับ เห็นปุ๊บคือคำว่ากินถูกไหมอันนี้กินแต่เราเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากแว็บแรกเป็นภาษาไทยเนี่ยให้แว็บแรกเป็นภาษาอังกฤษแทน อันนี้คือ eat ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแปลละ action เห็นอันนี้ปุ๊บอ๋ออันนี้คือ eat อันนี้แหละครับ เดินใช่ไหมไม่เลยครับ จะเปลี่ยนเป็น walk eat walk eat walk โอเคไหมครับ เห็นภาพนี้ปุ๊บ eat อันนี้คืออ๋อ walk โอเคนะ แล้วก็มาฝึกแต่งประโยคง่ายๆนะครับ ใช้ I am อันนี้อะไรครับ I am eating ถูกต้องครับ อันนี้ I am อะไรครับ I am walking ง่ายไหมครับฝึกคิดในหัวเป็นอังกฤษแล้วก็พูดออกมาให้มันชินนะครับ โอเคนะ นี่คือเป้าหมายของคลิปนี้นะครับ โจทย์ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเหตุการณ์ที่เราทำเป็นประจำวันทุกวันนะครับ เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เรากลับมาถึงบ้านจนถึงเราเข้านอน โอเคนะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ มาฝึกคิดเป็นอังกฤษแล้วก็พูดด้วยกันนะ อันนี้ครับกลับมาถึงบ้านนะครับ ใช้อะไรครับ I'm home เคยได้ยินใช่ไหมครับ ถึงบ้านแล้วนะ I'm home I'm home honey I'm home hey kids I'm home นะครับ I'm home โอเคนะ เห็นภาพนี้ปุ๊บI'm home โอเคนะ ต่อมาครับ อันนี้ครับ เอาของที่ซื้อมาเก็บเข้าตู้เย็นครับ เรียกว่า I'm putting away groceries นะครับ putting away ไม่ได้แปลว่าเอาไปทิ้งเอาไปขว้างนะครับ putting away เนี่ยแปลว่าเก็บเข้าที่นะครับคำว่า groceries ก็แปลว่าของกินของใช้ต่างๆ ที่เราซื้อเข้ามานะครับ ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย ซื้อของกินของใช้เข้ามาก็เก็บเข้าที่แบบนี้ เรียกว่า I'm putting away groceries นะครับ ของแช่เย็นก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ของอื่นๆก็เก็บเข้าตู้เก็บของต่างๆ ก็ว่าไปเรียกว่า I'm putting away groceries นะครับ I'm putting away groceries ไอ้ขีดขีดนี้นะครับ คือขีดที่เน้นว่าคำนี้เน้นเสียงพยางค์ไหนนะครับ I'm putting away groceries groceries โอเคนะครับ อันนี้ครับ ให้อาหารน้องหมาแบบนี้เรียกว่า I'm feeding the dog ถ้าเกิดใครเลี้ยงแมวก็ I'm feeding the cat I'm feeding my dog I'm feeding my cat ได้หมดนะครับ I'm feeding ก็คือให้อาหารแบบนี้นะ I'm feeding the dog โอเคนะครับ ภาพนี้เห็นขึ้นมาปุ๊บ I'm feeding the dog ต่อมาครับ เสร็จแล้วต้องมาล้างมือถูสบู่แบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า I'm washing my hands มีสองข้างนะครับ hands I'm washing my hands I'm washing my hands เห็นภาพนี้ปุ๊บ I'm washing my hands โอเคนะ ต่อมาครับต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ เป็นชุดอยู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะ บอกว่า I'm Changing my clothes นะครับคำว่าเสื้อผ้านะครับ ไม่ต้องไป clothes ให้มันพูดยากนะครับ ก็พูดว่า clothes ที่เหมือนคำว่าปิดนั่นเองนะครับ I'm changing my clothes นะครับ ต้องมี s นะครับ เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นผ้าชิ้นเดียวนะ I'm changing my clothes นะครับ I'm changing my clothes. I'm changing my clothes. ต่อมาครับเตรียมสำหรับกินข้าวครับ จัดโต๊ะก็คือ I'm setting the table. I'm setting the table. I'm setting the table. โอเคนะครับ เห็นภาพนี้ปุ๊บI'm setting the table. ต่อมาครับเอาอาหารเข้าไปเวฟครับ ภาษาอังกฤษคือ I'm heating up the food. I'm heating up the food. คำว่า heat up ก็คืออุ่นให้มันร้อนนะครับ เราก็ ing ก็เป็น I'm heating up the food โอเคนะครับ เห็นภาพนี้ปุ๊บ I'm heating up the food. ต่อมาครับอันนี้ก็ไม่ใช่ heating แล้ว เป็นการทำอาหารนะครับ ทำมื้อเย็นแบบนี้ก็พูดว่า I'm cooking dinner หรือว่า I'm making ก็ได้นะครับ I'm cooking dinner หรือว่า I'm making dinner ก็ได้นะ I'm cooking dinner. I'm making dinner. ต่อมาครับอันนี้เราก็ทานอาหารพร้อมกับครอบครัวครับ พูดว่า I'm having dinner with my family นะครับ I'm having หรือ eating ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบใช้ having มากกว่านะ I'm having dinner with my family นะครับคำนี้นะครับ ครอบครัวเนี่ยอ่านว่า family นะครับ เป็นเสียงเมเบาๆนะครับ fam family family family. I'm having dinner with my family. โอเคนะครับ ภาพนี้นะ ต่อมาครับ อันนี้ก็กินข้าวไปก็พูดคุยกับครอบครัวครับ พูดว่า I'm chatting with my family นะครับ I'm chatting with my family. ถ้าเป็นคนไทยก็มักจะใช้คำว่า chat กับการพิมพ์มือถือใช่ไหมครับ คุยทางมือถือเนี่ยส่งแชทหากัน แต่ว่าคำว่า chatting นะครับ เป็นการพูดถึงการพูดคุยกันใช้ปากคุยนะ แต่ถ้าเกิดว่าส่งข้อความเนี่ยจะเรียกว่า texting นะครับ texting ก็คือส่งแชทหากัน แต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้เรียกว่า I'm chatting. I'm chatting with my family นะครับ I'm chatting with my family นะครับ พ่อแม่ลูกคุยกันเนี่ยระหว่างกินข้าวก็ I'm chatting with my family. ต่อมาครับ กินเสร็จแล้วก็เก็บโต๊ะครับ I'm cleaning up the table. Clean up ก็คือเก็บให้สะอาดใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็น I'm cleaning up the table. แบบนี้นะครับ เรียกว่า I'm cleaning up the table. I'm cleaning up the table. ต่อมาครับ ถ้าเกิดมันมีรอยเลอะก็ต้องเอาผ้ามาเช็ดครับ คือ I'm wiping the table. I'm wiping the table. I'm wiping the table.
I'm wiping the table โอเคนะครับ เอาผ้ามาเช็ดแบบนี้เรียกว่า I'm wiping the table ต่อมาครับงานที่ใครๆก็ไม่อยากทำครับ I'm doing the dishes I'm doing the dishes นะครับ ถ้าเกิดมีหลายใบก็ dishes นะครับ ถ้าเกิดใบเดียวก็ dish นะครับ I'm doing the dishes. I'm doing the dishes นะครับ งานแบบนี้นะครับ เรียกว่า doing the dishes ต่อมาครับมีขยะก็ต้องเอาออกไปทิ้งครับ บอกว่า I'm taking out the trash. I'm taking out the trash. ส่วนใหญ่ใครทำครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ น่าจะเป็นคุณพ่อบ้านใช่ไหม I'm taking out the trash นะครับ I'm taking out the trash ต่อมาครับเสร็จแล้วก็มานั่งชิลๆครับ หลังจากเสร็จงานก็บอกว่า I'm chilling after work. I'm chilling after work. I'm chilling after work โอเคนะครับ นั่งฟังเพลงดูหนังเล่นมือถืออะไรก็แล้วแต่นะครับ I'm chilling after work เพื่อสื่อว่ากำลังพักผ่อนหลังจากเสร็จงานนั่นเองนะ อ่ะ ต่อมาครับ อันนี้จะเล่นบนเตียงเล่นบนโซฟานะครับ ที่ไหนก็ตามนะครับ ใช้มือถือเนี่ย I am อะไรครับ I'm on my phone นะครับ I'm on my phone มีการเชื่อมเสียงนะครับ I'm on I'm on M กับ O นะครับ I'm on my phone แปลว่าเล่นมือถือนะครับ จะนอนเล่นนั่งเล่น หลับตาเล่นขับรถเล่นได้หมดนะครับ I'm on my phone หรือว่า I'm using my phone ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิด I'm using my phone เนี่ยก็จะไม่ใช้บ่อยเหมือนกับ I'm on my phone นะครับใช้ I'm on my phone ดีกว่านะ I'm on my phone นะครับ I'm on my phone ต่อมาครับอันนี้นะครับ ไม่เหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่บอกว่า I'm taking a shower ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด shower เนี่ยก็มักจะเป็นฝักบัวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยแช่อ่างใช้อะไรครับ I'm taking a bath ถูกต้องครับ I'm taking a bath. I'm taking a bath ถ้าเกิดคนไทยก็มักจะใช้คำเดียวกันหมดเลยนะ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยมีอ่างใช่ไหมครับ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขามักจะมีอ่างอาบน้ำในบ้านนะครับ ก็จะใช้ 2คำแยกกันนะครับว่า I'm taking a shower ก็คืออาบแบบฝักบัว ยืนอาบ ถ้าเกิดแบบนี้แช่อ่างก็ I'm taking a bath นะครับ I'm taking a bath ผมก็อยากมีอ่างอาบน้ำนะ แต่ว่าไม่มีนะครับ การแช่อ่างก็เป็นการผ่อนคลายหลังจากที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันนั่นเองนะครับ I'm taking a bath ต่อมาครับ อันนี้ไม่เล่นมือถือนะครับ พูดถึงว่าเราเนี่ยนอนเล่นบนเตียงครับ ใช้คำว่า I'm lying in bed. I'm lying in bed นะครับ I'm lying in bed ไม่ได้แปลว่านอนในเตียงนะ แต่ก็แปลว่านอนบนเตียง แต่ว่าเขาก็ใช้ in นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ I'm lying in bed นะครับ ไม่ใช่ lay นะครับ ถ้า laying แปลว่าวาง วางอะไรบางอย่างลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานอนลงไปเนี่ย ก็บอกว่า I'm lying in bed นะครับท่าแบบนี้นะครับ I'm lying in bed ต่อมาครับอันนี้คือการเตรียมตัวเพื่อเข้านอนครับ แปรงฟันล้างหน้าอะไรก็แล้วแต่ บอกว่า I'm getting ready for bed. I'm getting ready for bed. โอเคนะครับ I'm getting ready for bed โอเคนะ I'm getting ready for bed. ต่อมาครับ บางคนที่ใส่ contact lens ครับ ก็ต้องถอดออกใช่ไหมก่อนเข้านอนนะครับ ก็บอกว่า I'm removing my contacts นะครับพูดให้มันสั้นนะครับ จาก contact lenses ก็เหลือแค่ contacts ที่เติม s แบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน I'm removing my contacts เน้นพยางค์ที่ 2 นะครับ I'm removing my contacts นะครับ I'm removing my contacts โอเคนะ ต่อมาครับก่อนนอนก็ต้องตั้งปลุก มีใครตั้งแบบนี้บ้างนะ ทุก 5 นาทีนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกดปิดใช่ไหมโอเค แบบนี้เรียกว่า I'm setting my alarm นะครับ I'm setting my alarm ก็คือทำก่อนเข้านอนถูกไหม I'm setting my alarm ต่อมาครับ ก่อนเข้านอนนะครับ ก็ต้องปิดไฟใส่กลอน บอกว่า I'm turning off the lights ถ้าเกิดมีหลายดวงก็ใช้ lights เติม s นะครับ ถ้ามีดวงเดียวก็ light ธรรมดานะครับ I'm turning off the light หรือว่า I'm turning off the lights โอเคนะครับ I'm turning off the lights สุดท้ายครับไม่ใช่ sleeping นะครับ ถ้า sleeping คือหลับไปแล้วไม่พูดนะ อันนี้คือกำลังเคลิ้มหลับครับ พูดว่า I'm drifting off to sleep I'm drifting off to sleep นะครับ I'm drifting off to sleep นะครับ I'm drifting off to sleep ก็แปลว่ากำลังเคลิ้มหลับหรือว่าโอ้ยลืมตาไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วง่วงมากๆ แบบนี้ก็ใช้ drifting off to sleep โอเคนะครับทบทวนนะครับ เห็นปุ๊บตอบปั๊บนับ 1 2 3 ตอบทันที โอเคไหมครับ ตอบได้กี่คะแนนก็นับไว้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์บอกในคอมเมนต์แล้วกันนะ พร้อมแล้วยังครับ ไปครับ 1 2 3 I'm home I'm home I'm home เอามาครับ 1 2 3 I'm putting away groceries. I'm putting away groceries. I'm putting away groceries. 1 2 3 I'm feeding the dog. I'm feeding the dog. เอามาครับ 1 2 3 I'm washing my hands. I'm washing my hands. 1 2 3 I'm changing my clothes. I'm changing my clothes. I'm changing my clothes. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm setting the table. I'm setting the table. ต่อมาครับ อุ่นอาหารแบบนี้ 1 2 3 I'm heating up the food. I'm heating up the food. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm cooking dinner. I'm cooking dinner หรือว่า I'm making dinner ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ 1 2 3 I'm having dinner with my family. I'm having dinner with my family. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm chatting with my family. I'm chatting with my family. พูดคุยกันนะครับ I'm chatting. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm cleaning up the table. I'm cleaning up the table. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm wiping the table. I'm wiping the table. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm doing the dishes. I'm doing the dishes. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm taking out the trash. I'm taking out the trash. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm chilling after work. I'm chilling after work. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm on my phone นะครับ I'm on my phone. I'm on my phone. 1 2 3 I'm taking a bath. I'm taking a bath. ต่อมาครับ อันนี้คืออะไรครับ 1 2 3 I'm lying in bed. I'm lying in bed. ต่อมาครับ เตรียมตัวเข้านอนแบบนี้ 1 2 3 I'm getting ready for bed. I'm getting ready for bed. ต่อมาครับ 1 2 3 I'm removing my contacts. I'm removing my contacts. โอเคนะครับ 1 2 3 I'm setting my alarm. I'm setting my alarm. I'm setting my alarm. 1 2 3 I'm turning off the lights. I'm turning off the lights. สุดท้ายครับ 1 2 3 I'm drifting off to sleep. I'm drifting off to sleep. โอเคนะครับ ใครได้กี่คะแนนลองพิมพ์บอกคะแนนในคอมเมนต์นะครับ ใครดูจบถึงตรงนี้นะครับ ขอช่วยพิมพ์ตอบให้หน่อยว่าภาพนี้นะครับ ใช้อะไรครับ I am จุดจุดจุดพิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ใครที่ตอบไม่ได้นะครับ ตอบยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ผิดไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับจำไว้ภาษาอังกฤษไม่ใช่ข้อสอบ ภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไว้ใช้สื่อสารนะครับ กลับไปดูใหม่ดูซ้ำได้ 20 รอบ 50 รอบ ไม่มีใครว่ามีแต่คนชื่นชมในความตั้งใจของเรานะครับ คลิปนี้จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราดูจบแล้วเราก็ปล่อยผ่านไปนะครับ แต่ว่าจะมีประโยชน์เมื่อเราเอาไปฝึกใช้นะครับทำอะไรอยู่ก็พูดออกมานะครับ โอเคไหมกำลังกินข้าวก็ I'm having dinner กำลังนอนก็ I'm chilling I'm lying in bed ฝึกพูดออกมานะครับว่าทำอะไรอยู่ก็ฝึกคิดเป็นอังกฤษแล้วก็พูดออกมาให้ร่างกายมันชินให้สมองให้ปากเราชินกับการคิดอังกฤษพูดอังกฤษโอเคไหมครับแล้วเราจะพูดจริงๆเนี่ยได้มั่นใจมากขึ้นเพราะเราฝึกทุกวันโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกแล้วก็โดเนทมาให้กับช่องของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้สนุกกับภาษาอังกฤษแล้วก็พูดผิดได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวนะครับยิ่งพูดยิ่งเก่งยิ่งไม่พูดยิ่งกลัวนะครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ